ชวนให้ญาติโยมมาร่วมกัน ผูกผ้าสามสีที่องค์ช่อฟ้าปิดทองที่องค์ช่อฟ้า เชิญเลยจ้าเดินตรงเข้ามากองบุญกองกุศลของเราอยู่ตรงนี้เนาะ ทำบุญตามกำลังศรัทธา ตรงนี้อ๋อแลกสตังค์เนาะ ที่แลกสตังค์มันอยู่กองบุญตรงนู้นแต่ลานบุญลานใหญ่นู่น ไปแลกสตังค์ที่ลานบุญลานใหญ่แล้วก็แวะกลับมาปิดทองนะโยมนะจ้าสาธุ เชิญเลยจ้า โยมเดินมาแล้วผ่านมาแล้วก็แวะกองบุญกองกุศล บูชาผ้าสามสีกันซะก่อนบูชาแผ่นทองบูชาพวงมาลัยกันซะก่อน เราจะได้มา ร่วมกันในวันที่10ก็จะได้ทำพิธียกช่อฟ้า ขึ้นสู่อุโบสถวัดท่าเสาหลังใหม่หลังนี้ ที่ติดไฟประดับประดาสวยงามหลังนี้ละโยมมาทำบุญยกช่อฟ้ากันก่อนจ้ะ ทำบุญช่อฟ้าจะส่งผลให้ชีวิตของเรา สูงส่งยิ่งขึ้น ทำบุญยกช่อฟ้า จะส่งผลให้เรามีความสุขมีความเจริญก้าวหน้า เชิญเดินตรงกันเข้ามาเพื่อบูชาผ้าสามสีมาตรงนี้ก่อนจะโยมมาตรงกองบุญกองกุศลกันก่อน เดินมาบูชาผ้าสามสีกันซะก่อน บูชาผ้าสามสีแผ่นทองแล้วเราก็นำผ้าสามสีไปผูก นำแผ่นทองไปติด เดินด้านนี้เลยจ้ะ นำปัจจัยหยอดใส่ตู้เลยจ้าตามกำลังศรัทธาเนาะ10 บาท20 บาทก็ตามใจเลยจ้า ญาติโยมที่เดินผ่านไปผ่านมาเนาะใครที่ยังไม่ได้ผูกผ้าสามสีก็เชิญเลยจ้า
งานยกช่อฟ้าวัดท่าเสา
ใครยังไม่ได้ทำบุญยกช่อฟ้าก็เชิญได้เลยเชิญมาทางนี้เลยจ้ามาร่วมกันทำบุญ
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดอ่างทอง
ผูกผ้าสามสีปิดทองที่องค์ช่อฟ้านะโยมนะมาร่วมกัน อย่ามัวลังเลอย่ามัวรีรอเพราะว่าการลังเลการรีรอเนี่ย เป็นบ่อเกิดแห่งความไม่สำเร็จแต่ถ้าเราไม่ลังเลไม่รีรอ ทำเลยทำทันที ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสำเร็จเมื่อเราลงมือทำบุญก็เช่นกันถ้าเราลงมือทำทันทีบุญก็จะส่งผลทันทีเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วอย่าได้รีรอในการทำบุญอย่าได้ลังเลในการทำบุญ เข้ามาตรงเข้ามามาร่วมบุญกันมาทำบุญกัน อย่ามัวแต่ลังเลอย่ามัวรีรอเพราะการลังเลการรีรอเนี่ย จะส่งผลให้บุญกุศลนะส่งผลให้เรา สำเร็จช้าเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อโยมผ่านเข้ามาตรงเข้ามาก็เดินเข้ามาบูชาผ้าสามสีกันเลยบูชาแผ่นทอง บูชาพวงมาลัยเพื่อนำแผ่นทอง ไปติดที่องค์ผ้าไปติดที่องค์ช่อฟ้าเนาะติดแผ่นทองที่องค์ช่อฟ้าให้องค์ช่อฟ้าของเราเหลืองอลามงามตา ใบหน้าของเราก็จะได้สดใส ผิวพรรณของเราก็จะได้สดใส งามสง่าเหมือนดังแผ่นทองที่เรานำไปติดที่องค์ช่อฟ้า แล้วก็นำผ้าสามสี ไปผูกรวมกันไว้ที่องค์ช่อฟ้า มารวมกันไว้เยอะๆมารวมกันไว้มากๆเราก็จะได้พบแต่มิตรที่ดีจะได้พบแต่มิตรแท้ไอ้มิตรหลอกลวงมิตร